ไอสัตว์กัดโหดเหลือเกิน <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวแต่กัดโหดเหลือเกิน เวนเอ้ยติดเชือก เวนเอ้ย อยู่นั่นน่ะปลาพาสายมานี่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวรอให้ เหมือนจะยังอยู่นะครับ เมื่อตะกี้นี่ผมลากอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะเหมือนทาสายมานี่นะ เดี๋ยวผมรอสักพักก่อนรอให้กลืนดีๆก่อน ตัวไม่น่าใหญ่นะ แล้วเหยื่อผมใหญ่ด้วยเรื่องเรื่องอะ เดี๋ยวลองไล่สายดูนะเฮ้ย เนี่ยพาสายมานี่เนี่ยถ้าไปคายไปซะก่อนแล้วนะ เดี๋ยว กอสายนิดนึงครับ โอ้โหคายนั่นน่ะ ตัวเล็กครับ โอ้ยมันตัวเล็กครับ โอ้ยมันพาแม่งติดสายนี่ ไอ้เวนเอ้ย ก็สวัสดีนะนะนะครับ พอดีวันนี้ก็มีเวลาว่างนะ ช่วงสายๆช่วงเกือบเกือบเที่ยงแล้ว เลยก็เลยลองออกมาตีเลยเดินออกมาตีหน้าบ้านนะ บ้านบ้านมีคลองนะ ผมตีไปก็มีกัดไปบ้างแล้วนะ กัดไปบ้างแล้วตัวมันยังเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวยังไงก็คอยดูนะว่าผมจะได้ตัวไหม อืมผมเคยใช้หนอนยางแล้วมันกัดแล้วมันก็คายนะทีนี้ผมก็เลยแก้ทางมันด้วยการใช้กบยางดำน้ำนะครับ กัดปุ๊บลดคันส่งสายหน่อยนึงก็วัดเลยนะ ส่งนิดนึงมามาดูกันครับว่าผมจะได้ตัวหรือเปล่า นะ ส่วนใหญ่ปลามันจะมีแต่ปลาเล็กๆที่มันหลบอยู่ในชายนะใหญ่ๆมีนะครับเนี่ยมีกัดลูกปลาอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ แต่ผมตีอยู่ยังยังไม่เอานะ อิ่มไปแล้วมั้ง มาดูกันครับ มันจะเป็นไงจะมีผลงานหรือเปล่า ริมตลิ่งฝั่งนู้นนะน่าจะมีตัวแล้ว ไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่าน้ำไหวๆริมตลิ่งฝั่งนี้ตีไปไม่เอา นั่นน้ำไหวๆตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะลองตียัดเข้าไปดูนะ เอาเวรกรรมโอ้โหทีนี้ หมายแตกจะตียัดเข้าไปแล้วจะลองลากลงดันดันเข้าไปในร่องนะ เออมันไปเกาะอันล่างนะ มันไปเกาะอันล่างนะเกาะไม้อันล่างแล้ว มันก็ อือหือเราสะบัดไม่ได้ด้วย ไปขัดกับนั้นไม้นั้นอ่ะ เอามาแล้วถอยแล้ว โอ้โหเลยไม้วันนี้เนี่ยสะบัดไม่ได้เลยนะเนี่ย สะบัดเป็นโดนนะ เอากัดครับกัดครับเม็ด เอากัดครับกัดครับเม็ด สู้เลยนะโอ้ โอ้ โอ้ไปไง ไปไง มาแล้วครับเห็นไหมเป็นไงไอตัวนี้แหละที่กัด มาแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ทุลักทุเล ขึ้นยากครับ พี่ บอกแล้วไง บอกแล้วว่ามันน่าจะแอบอยู่ตรงนี้แหละครับ จัดเต็มครับโดนกันได้นะครับ <laughs> กบยางดำน้ำครับ กบยางดำน้ำนะครับเนี่ย ผลงานของกบยางดำน้ำนะครับ ครั้งก่อนผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละที่ว่าผมวัดแล้วมันมันหลุดนะ ก็ ผมไม่ได้วัดหรอกผมตีไปแล้วเหยื่อมันตกแล้วมันกัดแล้วมันก็พาพุ่งนะเมื่อครั้งก่อนนะ เลยวันนี้ผมก็เลยลองไปซ้ำดู ก็ ผลงานก็ได้มาอย่างที่เห็นนะครับเนี่ย นี่นะครับ ครึ่งโลจริงๆด้วยตัวนี้ มีไซส์นะครับไซส์ครึ่งโลอย่างที่ผมว่าจริงๆด้วยที่ผมเคยเห็นครั้งก่อน นี่ ผลงานจากกบยางดำน้ำนะครับ อันนี้กินแล้วกลืนเลยนะ นี่นะครับ กัดแล้วกลืนเลยนะครับเนี่ย ผมส่งสายนิดนึงแล้วผมก็ซัดเลยนะ แล้วก็ได้ตัวมาอย่างที่เห็นนะครับ มาเดี๋ยวเราลอง ค่อยๆขยับตีไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะมีตัวอีก ผมคิดว่ามันก็น่าจะมีตัวอีกนะ ตรงเนี้ยเมื่อกี้มีกัดลูกปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะไม่รู้ว่าไซส์น่าจะมีโลเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองไปตีย้ำๆดูใหม่ โอเคครับเก็บปลาครับผม แต่รอยมีคนลงเยอะอยู่นะ รอยลงเมื่อเช้าเอง ครับ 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 มันไกลด้วยอ่ะ จังหวะมันโอ้โหเมื่อกี้ผมทำปลาหลุดนะครับเนี่ยหลุดมาลากมาถึงนี่แล้วนะปลามันกัดไกลครับผม โอ้เสียดายครับกดกล้องก็กดไม่ทันครับสับสนอะไรก็ไม่รู้ ไซส์เป็นโลเลยนะครับน่ะ เสียดายครับ จับภาพจับไว้ไม่ได้นะ โอ้โหเสียดายครับ ตัวเป็นโลเลยแหละ อือหือแต่ปลาที่แรงดีมากครับ กัดนี่คือแบบว่าเอาเข้ายากมากครับ โอ้ เสียดายเสียดายมาก อืม โหกัดไกลครับกัดนู่นเลยนะครับกัดตรงตรงชายชายฝั่งนี้นะครับกัดตรงนี้นะครับ โอ้โห ผมคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องมีนะผมผมลองตีดูโอ้โหสองไม้เองครับ กัด น่าเสียดายมากเลยครับ อืม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวใช้วิชาหนอนต่อตัวนี้ โอ้โห ถ้ามันอยู่กลางกลางน้ำสักหน่อยนะอาจจะเอ้ยกัดครับ กัดครับผมไว้ตัว โอ้โห ถ้ามันอยู่กลางกลางน้ำสักหน่อยนะอาจจะเอ้ยกัดครับ กัดครับผมไว้ตัว โอ้นั่นนะทีเนี้ย ตัวเนี้ย โอ้ยมาแล้วอุ้ยหลุดแล้วอุ้ยหลุดแล้ว โอ้โหครับ โอ้โห สองตัวเลยหลุด โอ้โห อะไรวะ โอ้โหครับ โอ้ โคตรเซ็งเลยครับ โคตรเสียดายครับนะนะ ตรงนี้นี่สองตัวเลยนะครับแม่ผมพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับเนี่ยมันกัดอีกทีนึงนะครับ อืมผมไม่ได้ย้ำนะ โอ้โห เซ็งครับเซ็งครับโอ้โห ตัวที่สองนะกัดกลางน้ำเลยนะเมื่อกี้ตัวผมเห็นเลยนะตัวเป็นโลเลยนะ แสดงว่าปลาตรงจุดนี้นี่ มีหลายตัวนะ ถ้ากบยางดำน้ำผมเริ่มขาดความมั่นใจกับมันนะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนใช้หนอนแล้วส่ง โอ้โห <laughs> สองตัว โอ้ยขอบคุณเอ้ย มาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อนะครับตอนนี้ผมจะเปลี่ยนมาเป็นเดินหนอนนะ เดินหนอนหางพิ้วนะ จะได้ตัวหรือเปล่ามาดูกันครับผม โอ้ย <coughs> คราวนี้เราส่งกันยาวๆไปเลย เล่นเอาขาดความมั่นใจไปเลยนะครับเมื่อกี้ ส่งกันยาวๆไปเลยนะครับคราวนี้ <coughs> โคตรเสียดายครับผม <coughs> แต่ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ วันนี้มันไม่เอาเดี๋ยววันหลังก็ต้องเอาครับ ผมคิดว่าปลามันน่าจะยังอยู่แถวนี้แหละ แต่สองตัวเมื่อกี้คงไม่เอาแล้วนะ กัดแล้วครับนั่นไงกัดแล้วครับเม็ดท่วมเลย กัดแล้วครับนั่นไงกัดแล้วครับเม็ดท่วมเลย โอ้โหขายหรือเปล่า ขายหรือเปล่าครับ ขายหรือเปล่าครับ โอ้โห กัดอยู่ตรงขอนไม้นี่นะครับเนี่ย โอ้ยปลาตรงนี้มีเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวเราลองเช็คดูก่อนนะว่ายังอยู่ไหม ลองวัดดูครับ อือ อยู่ครับ โอ้โหนะครับ โอ้โหครับไปทั้งเหยื่อทั้ง โอ้โหครับจนได้ครับผม อีกแล้วครับ <laughs> โอ้โห ครับปลามันน่าจะยังคาบเหยื่ออยู่นะเนี่ย ปลามีหลายตัวครับตรงนี้ปลามีเยอะจริงๆเดี๋ยวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวก็น่าจะมีกัดอีกนะ เมื่อกี้มันกัดสีใสนะ สีใสผมใสๆผมเหลือตัวเดียวโอ้โหมันตะกี้ โอ้กัดตรงนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย กัด เมื่อกี้เนี่ยตัวใหญ่ ไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวใหญ่ เอาลองดูครับผม กัดกระชากเลยนะครับโอ้โหผมต้องเดินให้ช้ากว่านี้นะครับ เพราะว่าปลามันกัดอย่างนี้มันกัดกระชากแล้วมันไม่พาสายออกแต่มันกัดแล้วมันอยู่นิ่งเลย โอเคครับเดี๋ยวลองใหม่ <coughs> ครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นผมก็ออกมาตีนะ แต่ไม่มีตัวกัดเลย <laughs> แต่ผมไปไหนไกลไม่ได้นะครับไปเลาะแถวบ้านเนี่ยไปไปไกลไม่ได้ครับเพราะว่า มีมาธุระที่บ้าน ปิกัดนะครับกัดครับ อุ้ย กัดครับ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดน โอ้โห โอ้ ผมกำลังจะปิดคลิปนะครับเมื่อกี้นี้ แล้วผมตีเหยื่อลงไป กัดพอดีนะครับ โอ้โหปลาที่นี่แรงดีจริงๆครับ นะ โอ้โหนี่ครับ เมื่อตะกี้เนี่ยผมกำลังจะปิดคลิปเนาะ ตีลงไปครับไม้เดียวเลยนะฮะ ผมไม่ทันได้ตั้งหลักเลยนะ คือใจเนี่ยกำลังจะปิดคลิปเพื่อที่ว่าจะ ไปตีมาหลายที่แล้วเนาะแล้วปลามันไม่กัด ก็ ถือว่าเป็นโชคไปนะฮะ โชคดีไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาปิดคลิปอีกทีนึงนี่ครับ ก็ไซส์ประมาณครึ่งโลนะ กบยางดำน้ำครับเนี่ย นะฮะกบยางดำน้ำนะเต็มปากเลยครับ เมื่อกี้ผมส่งนานหน่อยนะครับแล้วผมก็วัด อันนี้ส่งส่งนานนะแล้วก็ผมก็วัดนะนี่ครับก็ได้มาอย่างที่เห็นนะ อ้วนๆนะปลาใสปลาสะอาดครับน้ำสะอาดครับที่นี่ นี่ครับ โอ้โห กะว่าจะปิดคลิปสักหน่อยครับเดี๋ยวคงต้องตีอีกสักหน่อยนะ โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาครับผม เนี่ย และแล้วก็หมดไปอีกหนึ่งวัน คลิปนี้เป็นทริปนี้เป็นทริปสั้นๆนะครับที่ผม กลับมาต่างจังหวัดเนาะมันก็เป็นช่วงผมก็อาศัยช่วงว่างนะครับ ออกไปตีเนาะ ก็ตีได้พักนึงแล้วก็ต้องกลับมากลับมาอยู่บ้านนี่คือลูกเนาะลูกยังเล็กอยู่ก็ต้องมาช่วยแฟนดูลูกบ้างอะไรบ้างก็วันนี้ก็ผลงานที่ได้ก็อย่างที่เห็นนะมีสองตัว นะครับแล้วที่หลุดไปอีกสามตัวหรือสี่ตัวเนี่ยผมจำไม่ได้ที่หลุดไปนะตัวมันเล็กมั่งตัวใหญ่มั่งผลงานที่ได้ก็ได้จากนี่ครับกบยางดำน้ำนะ ตัวเล็กๆนะครับ คือวันเนี้ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้อะกบยางดำน้ำถ้ามันมันตัวเล็กอะข้อเสียของมันก็คือเวลาเราวัดปลาแล้วโดนปลาใหญ่เนี่ยโอกาสจะหลุดมันก็สูงถ้าเราส่งสายไม่ดีนะผมว่านะนะก็ที่เคยตกกบยางอยู่ทุกคนก็คงจะรู้นะว่าปัญหาเวลาเหยื่อตัวเล็กๆอะแล้ววัดโดนปลาใหญ่อะ ถ้าไม่วัดเข้าโดนที่จังๆจริงๆอ่ะ มันก็โอกาสหลุดมันก็มีก็นั่นแหละฮะก็คือวันนี้ผมก็พลาดนะหลุดแล้วอย่างผมอาจจะเป็นเพราะผมดึงเล่นมันใจร้อนด้วยแล้วมันเป็นประกอบว่าน้ำมันตื้นด้วยนะครับเนี่ยน้ำมันตื้นน้ำมันตื้นช่วงจังหวะผมลากมาตัวหนึ่งอ่ะผมลากมาลากมาลากมาช่วงน้ำมันตื้นแล้ว ปลามันมุดซ้ายมุดขวามุดซ้ายมุดขวามันดิ้นสะบัดไปสะบัดมาคือมันถึงดินอ่ะ โอกาสที่สายเราจะดึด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 ตรงเงี้ยมันก็มีสูงนะสายเรามันไม่ไม่ตึงตลอดนะมันก็เลยทำให้หลุดนะฮะตัวหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาแก้กันใหม่ฮะมาแก้ตัวกันใหม่เนาะ ยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปของผมไว้ด้วยนะครับยังไงผลงานที่ผมลงไปก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ ก็ดูเอาครับอันไหนดีก็ดูนานหน่อยอันไหนไม่ดีก็ แล้วแต่หน้าๆเลยครับ <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้คงจะมีเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับผม ได้เรื่องนะจะบอกไว้ก่อน นี่คลองตั้งแต่ตรงนี้ ไปตรงนู้น สองตัว